กราบสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะกับมื้อนี้เดินทางมา ทางเลขเก้าพี่น้องเลยเนาะกับ มาแต่ทางซุยพี่น้องเลย มากับมื้อนี้เนาะ กับสิเป็นมื้อที่ ซุ่มเคยพี่น้องเนาะกับบาบุญก็สิหาแวะซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเลยสิ่งที่ว่า เมื่อเฮ็ดกินตอนแลงที่ว่าเพิ่นสิซุ่มเคยพี่น้องเนาะ ถือว่าเอา โอกาสนี้อุดหนุนแม่ค้าเพิ่นเลยพี่น้องเลยว่าสิมีหยังแน่เนาะเดี๋ยวมาแวะมาส้มกันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าโอ้ ไปเบิ่งกัน
สี่คน
โอ้ทางแม่ค้า
ขายไข่มดแดง
สบายดีเด้อแม่ค้าเด้อ
สบายดีสบาย
อ๋อโต
ว่าสิมาเมาไข่มดแดงกินรถมาเพิ่มตังค์ซอย
แดงเป้งเลย
ว่าเอา
ฮะ ยังก็
แม่ห้างแม่ห้าง
ฮะ
โอ้เพิ่นว่าชื่อซอยแม่เป้งว่าลุงบ่ค่อยมักแม่เป้งลุงมักแม่ห้าง
ว่าเอาสบายดีทั้งนุ่งเคิม
โอ้สบาย
อันนี้แม่เป้ง
แม่นแม่เป้
โดย
ขวดเรียบร้อยแล้วบ่นี่
ครัวแล้วแล้ว
แต่ว่ามันก็สิมัน
ชิมได้บ่
ชิมได้
คันแม่ห้างนี่ต้องได้เลี้ยงลูกซอยเพิ่น
แม่แล้วเนาะคันไม่ห้างบ่
ไม่ห้างว่าจ้า
อันนี้กินแล้วแล้ว
มีลูกก็บ่ได้เลี้ยง
อ๋อ
แล้วเลยอันนี้บ่ได้เลี้ยงซอยตัวนี้ค่ะ
ฮะ
เลย
อันนี้กินเลยบ่ได้เลี้ยงซอยคนนั้นได้เลี้ยงซอยได้แม่ห้าง
กินได้อย่างเดียว แม่นความเราไหน เจ้ายาไหน
ลุงบอกว่าแล้วว่าซื้อซอยไหนแม่เป้งแล้วว่าลุงบอกว่าแม่เป้งลุงบ่ค่อยมากินแล้วมากินอย่างลุงบอกว่ามากินในห้าง
นั่นแหละข่อยก็บ่อยากให้เจ้ากิน
เว้าหยอกกันซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นยอกอันนี้ก็จะข่อยยอกบ่อยากให้กินปานใดแม่ห้างคันอยากให้กินแม่
เป็นปอบตัวเจ้านี่เนาะว่านี่
อันว่า
เป้ง
บ่ทันได้ขั่วได้เฮาว่าเฮาย่ำมึงนี่
แม่นบ่
บ่ครัวแล้วแล้วหากะเอาออกนี่โลด
ขั่วยัง
ไปหาแย่ใช่คือได้หลายได้บ่
นี่แหละแถวดอก
พาไปแย่ให้เบิ่งหนึงก็ไปมันเป็นจังได๋บ่มันคือได้หลายแท้
บ่ได้ไปหาเองหาเองบ่นี่นะ ป๋อ
จนจังออกเลย
เบิ่งหาในคอบ่แม่น
ฮะ
เฮาอยากไปพ่อชื่อเจ้าตอนเจ้าแย่เด้เนาะ
ง่าย ไปมืออื่นนะมา
ฮะ
นี่บ้านตอนหน้านี่มาโลด
บ่มา
สิพาไป
แย่ได้เท่านั้นให้เจ้าเมื่อโลดบ่เอาบ่มาขายอีก
ฮะ
<laughs> บ่เอาอีกว่าติ
เมื่อวานนี่อันว่า ซื้อน้ำน้องรัศมี130,000พี่น้องให้เพิ่นแล้วก็บ่ได้เอาคือเก่าได้ซื้อแต่ก็ ให้ยายเพิ่นไปเมื่อวานนี่ก็ได้เพราะว่ายังมันเน่า
อันนี้ใส่แป้งนี่เนาะ
แม่นแป้งข้าวเจ้า
โดย
กินน้ำมัน
ปกตินี่ลุงนี่แป้ง
ต้องล้างก่อนบ่
ได้ยินบ่บุญ
ฮะ
ก่อนก็ได้
แป้งนี่ลุงนี่สิมักใส่หน้าได้แต่เก่าอันนี้แป้งเพิ่นมักใส่ไข่มดแดง
บ่จาน
แม่นแต่งงามได้เนาะ
โอ้ทางนี้ แป้งมักใส่ไข่มดแดงบ่
บ่
20,000 กีบ
ก็สิว่าบ่แต่งนั่นมีแล้วไข่มดแดง
จาน 20,000 กีบ
โอ้
ในยันแต่บ่มีผู้ขายบ่มีผู้ซื้อเจ้าสิแต่ง
โดย
โดย
นะ
ก็เลยใส่เนาะ
แม่น
ขออนุญาตซิมได้บ่
ซิมได้บ่เป็นหยัง
ได้
โดย
สั่งกิโลข้างในบ่นี่
บ่ได้สั่งบ่เคยขายเป็นกิโลมีแต่ขายแบบนี้
บ่ ขายเป็นจานเนาะ
แม่น
แม่น
จานเท่าไหร่
20,000
20,000 กีบ
จานละ 20,000ได้เบิดจานได้บ่
เอามาจานก็เอาคันกินได้ใช่บ่กินแต่ไข่มดแดงก็เอาแต่ไข่มดแดง
40 60 80 100,000
หนักหน่วงอยู่
คำซื้อเมื่อนี่มันสิบ่บูดบ่
บ่บูดออกของฟรี
ว้ายบ่บูดแล้วสิพากันออกมา
ฮะ
อันนั้น 50อันนั้น 50 นี่50
นี่หากันแย่ออกมาใหม่ๆนี่นะ
แม่นบ่
แสนหนึ่ง
หากะแย่ใหม่ๆเลย
อยู่นี่ บ่แม่นนะอันนั้นแสนหนึ่งอันนี้แสนหนึ่งกับ200,000 300,000มาบุญอยู่นี่
300,000
โดยลุงฟังว่าวัง300,000ลุงหน้ามืดตามัวเลยเดี๋ยวนี้
300,000เบิดแม่น300,000เบิดเลยบ่นี่นะ
เอากับ300,000ได้50 15จานจานละ20
เอาลายเพิ่นก็รุดอยู่ได้เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิรุดแล้วตกลงราคากัน
ฮะ
นะ
ยังอยู่เด้นี่ยังหน่อยหนึ่งนี่เด้
ยังน้อยหนึงอีกยาแล้วซะ
เจ้าอย่ามาเว้าฉันเว้าสิ
บ่
อ่ะก็ว่าจะให้ตืมก็จะตืมให้
โอ
บ่
เอา
้
บ่ยังมาแล้วเช้าออกมาอีกแล้วยาแล้วจ้ะวะ
ยาแล้ว บ่นะยาซะแล้วใส่ชะบ่ตืมนะยา
อ๋อตืมได้อยู่ตืมได้อยู่
ได้แล้ววิทย์แล้ว
วิทย์แล้วเจ้าก็เว่าไปเลย
บ่ ปลาเนี่ยฮะ ปลาตัวนี้มันนอน
มาเด้อมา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 
ปลานะมันตกใจปลาตัวหนึ่งนะ
มา
มันตกใจมันจนตายเนาะ
บาลุกทุกใจ
เออ อะ
มาไม่เอื้อยมา
โดย
ซื้อซอยอันไม่ค่า
อันนี้แม่เป้งมันก็ซาวคือกันบ่
ฮะ
แม่สาวกัน
แสบคอ
แสบคอ
ห่วย
โอ้ยมือรุ่นเจ้าบ่ต้องให้มันครบคอ
เฮ็ดอะไร
ฮะ
ใส่ยัง
บ่ไปหา
หมดแล้วหมดแล้วได้ยังสิเว้าอยู่
ไปหาก็บ่ได้กินเนาะ
เอ
ลูกเพิ่นจะกินขนมบัดนี้ลูกไปโรงเรียน
ลูกก็อยากกินขนม
อว่าให้ลูกเจ้า
ลูกข่อยบ่ได้มาไปโรงเรียนเด้
บ่ได้เอามานำ เอาไว้อยู่เพื่อน
บ่ไปโรงเรียนบ่าว
เอา
โดย สมมุติว่า ซื้อเบ้าจนเมื่อยเลยซื้อสองจานเจ้าสิเครียดบ่
บ่เครียดแล้ว
บ่เครียดซื้อโลดซื้อได้ซำใดก็ซื้อบ่ได้ว่าหยัง
<laughs> ก็หยอกก็หยอกพี่น้องไง
หยอกโลดบ่ได้ว่า
เลย
อันไหนแม่อันไหนย่างมาย่างมาที่นี่
หลีกทางให้เพิ่นก่อน
อยากได้ขายไม่ห้าง
ยังได้เงินโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ได้เงินลูกหล่ะ
โดย แม่เป้งนี่ของไผของมันบ่
โดยของไผของมัน
โดย จิ้มได้ลูกหล่ะ
ฮะ
จักเจ้านี่ทั้งเบิดนี่นะ
อันนี้แม่เป้งในของแม่
<laughs> สม
แม่เป้งของแม่แม่เป้งอีก
<laughs> สมว่าแม่เป้งอยู่ได้เนาะ
เป้ง แม่เป้งคือแม่นะ
อยู่นี่นี่ไผเป็นแม่ห้างจะคนอยู่บ่
บ่มีแม่นความจันบ่มีเว้าตามตรงบ่มี
บ่มี บ่มีไผเป็นแม่ห้างโดยว่าง่ายก็คือ มีลูกมีผัวไปเลย
แม่นเพราะว่า
นั่นล่ะ
ซื้อซอยนี่ล่ะแม่เป้ง
ลูกผัวบ่ได้อยู่นำไปหาเงิน
<laughs> เอาผัวไปหาเงินอยู่ไทย
แม่น ไปตามบ่มีนี่แหละบ่าวเอ้ย
โดย
อยู่บัดนี้
ก็บ่มีไผมีหรอกเนาะก็ต้อง
บัดนี้แหละลูกมีแม่นดิ้นรนหา
ดิ้นรนค้าขายไป
โดยโดย
ตัวเองนี่แหละมีครอบมี
นี่แหละ
โดย
ครัวแล้วก็ได้
แบ่งพื้นที่
บ่ดิ้นรน
พ่อแม่เฮาก็บ่มี
ได้ยินบ่บุญ
หือ
แบ่งสิขอแบ่งพื้นที่จากเพิ่นอยู่นี่มื้ออื่นก็ลุงสิมาเนี่ยไข่มดแดงแข่ง <laughs> ขายแข่งจากเพิ่นน้ำเพิ่นนี่แหละ
มาโลดมาโลดบ่ได้ว่าหยัง สิพาไปแหย่ลองเบิ่ง
บ่บุญเจ้าเสียจักจานนี่น่ะ
จานละ20บ่ติ
จานละซาวได้เจ้าเอ้ยเมื่อก้อยไข่มดแดง
จาน
ซุ้มเขย
แม่นว่าสิซื้อเมื่ออันซุมเคยอยู่แลง เพราะว่าสิเตรียมเฮ็ดบุญกับพ่อ
อันนี้แหละจานละเศร้าเนาะ
แม่นเศร้าเมื่อ
แต่อันข้างๆนี่ได้สะ
บ่ได้ขา
<laughs> ไม่ได้ขายเนาะ
ย ได้ก็ให้แค่
เอาว่า <laughs> เลย
อ้าวไม่ฆ่าหัวอย่าแล้วลำบากรุดบ่เอาเลย
มักดิมักไม่ค่าว่าเพิ่นเว้าม่วนเด้อพี่น้อง ต้องหาวิธีแซวคิดจังได้เอาเบิดตอนนี้นะ
เอ
โอ้ยเอาโลดบ่ได้ว่าหยัง
อ เอ อ ผู้เดียวนี่ว่าลูกเจ้า
กระเป๋าเงินในกระเป๋ามีจักแสนแล้วตอนนี้มีจักแสนแล้ว
คนแล้วจะมาพอดี
หลายเออบ่มี
เลย
ป๋อเป็นโคนเป็นโคนอยู่
เวลาหมดเท่านี้แหละหมดครอบหมดครัวมีเท่านี้แหละบ่ได้อ่ำบ่ได้ห้อง
แม่นบ่ ฟ้าหลายแท้เนาะ
อันนี้ก็เมียนให้ลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อละมื้อละ10
โด
คนก็
เมียบเท่าไหร่น่ะ
ยลูกมีจักคนลูกมีจักคน
ลูกผู้หญิงสองคนมา
อันนี้ค่ะ ง่ายไป10 พัน
ลูกมีสองคนอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุคนหนึ่งหัน11 ปีผู้หนึ่ง9 ปี
โอ้
บ่ได้อ่ำบ่ได้ห้องเท่านี้แล้วยังบ่ได้ขาย
โอ้น้องเพิ่น10 ปี9ปีนี่ใช้เงินมื้อละ10หรือ 20,000ละ
อันนั้นกับแม่นเงินไปแย่ไข่มดแดงมากิน
แม่นผู้หนึ่งก็ป .4 ป.5 แล้วอยู่ดงมืออยู่ในเมืองโรงเห็นเด
เฮียนอยู่ในเมืองได้เฮียนอยู่ดงเห็นเพราะว่าเขากินแล้วเด็กน้อย้มันสิอยากตลอด
อย่า
อืม
โดยโดย
ตลอดมีหยังกระแพงคุมื้อนี่ขนมเขาก็
แม่นอยู่
โดยโดย
บ่ได้ขายคือแต่เก่าว่า1,000 2,000เดี๋ยวนี้มีแต่
หาขึ้นไป
โดยโดย
5,000ขึ้นไป
บัดน้ำอีกเด้บัด
โดย
แม่น
น้ำเนาะ
โอ้มีกระป๋อมนำเนาะ
เข้าห่อไปเฮือนมาเข้า
แม่นข้าวห่อมาแต่เฮือน
ห่อ
กระป๋อมขายได้กระป๋อม
ต้องใช้กระเป๋า
โอ้เจ้าอยู่มาถามกับปอมยังอีก
ฮะ60
พ่อแม่และแม่เป้งแหละ
ของแม่เป้งบ่นั่นน่ะ
เอาหาชิปกับใคร
บักกะลายอย่างนี้เนาะ
ลายแล้วบ่บุญเจ้ามักบ่กระปอมมาบุญ
บ่ได้ว่ามักเนาะก็เคยกินอยู่
คัน
อืม
ยันว่า เดี๋ยวว่ายันว่าเจ้ามักเจ้าหยัง
โอ้ หน่อไม้มียอดเดียวหนึ่งเนาะ
ลอกกระเจียวขายจังได๋แม่
ถุงละ10เนาะ
ขายบ่แพง10,000
โดยปลาคอกระทกไอ้คุละอัน โอ้มีปลาเขนำอยู่เนาะ
ใช้ปลาแขะ
นี่เด้
ใช้
นี่เด้แม่นบ่
อันนี้บ่
แม่น
ปลาบู
ปลาบูบ่
โอ้ย
ปลาบูกินได้บ่ปลาบูอ่ะ
เส้นแหลกเจ้าน่ะ หูจักบ่อยู่จักปลาแขะบ่ฮู้จักปลาบู
เอ อ โดย อ่ะสเนาะ
นะ
ปกตินี่ขายเบิดจังโมงนี่น่ะ
ก็แล้วแต่มันเบิดบ่เบิดนั่นแหละ
คันสิบ่เบิดก็บ่เบิดย้อนเฮาไอ้ลูกค้าเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นหนีลูกค้าเพิ่นบ่เห็นเฮาเลยหนี
เออเนาะ <laughs> ดีกทางให้เพิ่นก่อนซั่น
ก็ได้เมื่อกิน
อ่า
มันบ่เบิดจริงได้บ่มีคน
เท่าไหร่นะ
อันนี้
100,000บ่นั่นกะ
100,000อันนี้ 100,000อันนี้ 100,000
100,000 100,000 โอ้300,000พอดี
300,000
แม่แป้งก็ซื้อซอยนี่เด้อสิลุกให้อยู่
โอเค อ่า
แม่เป้งแม่ แม่เป้งก็แสนนึงเลย
เฮา เฮาบ่เอาแม่เป้งเด้อ เอาแต่ไข่
เฮ้ย เดี๋ยวจังซั่น ไปกินแหน่ขัวสุก
<laughs> บ่เพราะว่าเฮาสิเอาอันน่ะเมื่อ
แม่เป้งเขาบ่รู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน
อันน่ะเฮ็ดกินเพราะว่ามื้อแลงสิซุมเคยอันน่ะเฮ็ดบุญน่ะนะ
ฮะแก้มได้หยังเอ้ยแก้ม
แก้มเหล้าแก้มเบียร์
อ่า
โอ้ยแห้งแล้วแล้ว
บ่ได้กินบ่
เนาะ
กินอยู่คันเป็นการเป็นงานคันว่านั่นบ่กินจ้ะแบบบ่เกี่ยว
สิเอาแต่ไข่เนาะ
โดย
เพราะว่าไข่นี่เมื่อสามารถเมื่อเฮ็ดกินซุ้มของซุ้มเคยได้
โดย
แต่ว่าบ่บูดบ่เน่าแน่เนาะ
ฮะ
บ่
บ่หาการ
หากเอาออก
เพราะว่าเพื่อเฮ
เอามา
มา
าสิเมื่อหั่นนะ
แม่น
มันต้องคำพุ่นเนาะ
อากาศมันร้อนเนาะ
โดยแต่เอาไว้ในรถเฮาไว้ในแอร์ก็บ่เป็นหยังดอก
ไว้ทางหน้าก็ได้
แม่นไว้ทางหน้า
เย็น
มันบ่เมื่อนี่ต้องล้างแป้งออกก่อนเนาะ
แม่น
แม่น
ถ้ากินแบบนี้ก็พี่น้อง
มันแล้ว
บ่แม่นถ้าบ่ใส่แป้งเจ้าก็ต้องได้ล้างก่อน
ดินพร้อมนี่แหละลมผ่านมาเนี่ยเนาะ
ฮะ บ่ใช่แป้งนี่แม่มันกัดบ่
ก็ล้าง
แป้งหยังแป้งหยังเจ้าแป้งหยังอันนี้นะแป้งหยังฮะ
แม่มัน
แป้งข้าวเจ้า
โอ้ยลุงเกือบแล้วหั่น
เจ้าว่าแป้งหยังแป้งท่านะ
นึกว่าแป้งเด็กแป้ง
แป้งท่า
บ่มีดอก
อันนี้ได้เกือบแม่นแหละเกือบแม่นว่ามื้อสิไปต่อเองว่าสิใส่แป้งคุซะโดดว่า
บ่นะเพิ่นกินได้เปล่า
อ่า
ลาชดมันจังหอมแน่ว่ะ
อ่า
แป้งก็บ่ได้ยากแม่แล้วลงเองแล้วเปล่า
เททอดใส่กันด้วยค่ะ ทอดใส่กันด้วย
จานละเท่าไหร่ก็เจ้า จานละ20บ่
จานละ20
จานละ20เอาบ่เป็นหยังบ่บุญจุ๊บเจ้าทั้งนี้เจ้าเอาเบิดนั่นข่อยเอาจานเดียวนะพ่อ20,000เอาจานนั้น20,000เอานั่นก็จานนึงเนี่ยน่ะ
ใส่ถุงเนาะ อันนี้ก็ใส่ถุงเนาะ
แม่
ใส่เบิดเอาแต่ไข่นะอันนี้ก็ใส่นะ
นี่แหละ
ได้ยินบ่ ข่อยเอาจานนั้นพ่อ20,000ที่เหลือให้บ่บุญเอาเลยที่เหลือน่ะ
ได้ไม่ต้องจกยายมาอย่างเดียว
เลย
โอ
20,000ในสง้ใส่5 ถ้วยแล้วเนาะ
ตัวนี้ยังมีเมียดำๆหลายนะเนาะ
คนกันนะมันอึดจริงๆ
<laughs>
อย่าว่ากวนไม่ค่าได้ก้อนหินอยู่ใกล้ซ้ำ ทุบมอนี่อยู่
เป็นหยัง
บ่ได้ฮอดใส่ได้เฮามื้อนี้นะบุญมาบุญเลย
พัดออกได้ป่ะตอนนี้พัดเมียดำๆออกได้ป่ะ
พัดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
อ๋อ
เป็นหยังบ่เป็นหยังอันว่าเฮาเมื่อแล้วเฮาถึกมันถึกน้ำเนี่ยเฮาก็ล้าง
เวลาเฮาเมื่อเฮาก็ห่อนออกมันก็ออกเลย
เอาลุกขึ้นมา
ฮอนใหม่ป่ะ
โดยฮอนไม้ฮอนไม้
เวลาเฮาล้างอันนี้
โอ้ถุงยางอันนี้ก็ได้นั่นนี่ข่อยใส่มันบ่มีถุงยางใหญ่ข่อยก็ยังถุงยางน้อย
ใช่ป่ะ
อยู่บ้านนี่เป็นคน
เบิด
ลาวเทิงหรือคนลาวเฮา
เอาเท่าเฮานี่แหละ
ผสม
ผสม
ส่วนลายทั้งนี้อ่ะอาจจะเป็นลาวเทิงเนาะ
แม่น
ทางเทิง
ผสม
แม่ผสมแล้วลาวคนลาวเทิงแน่ลาวลุ่มแน่
แม่ก็เป็นคนลาวเทิง
อันนี้อยู่บ้านอันว่า ดงหมากยางมาเลยป่ะ
บ่ทุกคนมาแต่พุ่นนะ
อ๋อบริเวณคนบ้านดงยางป่ะ
ข่อยอยู่พุ่นบ้านตะพังแก้ว
ปันลักแปด
อ๋อ บ่
ไหนาอยู่พี่ออกมาอยู่พี่บัด
ย่างมาก บ่หรือว่าขี่รถมา
ขี่รถโดยสารเข้ามาแล้วลัดรถเข้ามา
บ้านผัวอยู่พี่แล้วก็ออกมาพี่
บ่
แล้วก็ลัดเมื่อต่อ
บ่ได้เอารถอีแต๊กๆมาอันน่ะส่งมาจากตอนเช้า
โอ้รถแตกๆมาเพิ่นว่าชนหลายหน้าเอิกใหญ่เลย นี่ แบบ เอา ต้องบอกเลย
นะ บ่
โดยคันใหญ่แล้วก็จะห้ามขี่ได้บัดนี้คันใหญ่แล้ว
โอ้ยหวังของงานเลย
สามถุงเนาะถุงละแสนพี่น้องเบิ่งฮะ
โดยดูสูงแซน
ย่อเบิ่งก่อน เนาะ ย่อเบิ่งดู
โอ้บ่บุญเมื่อนี่แกงนะบ่บุญนะ
แกงนะสิให้เพิ่นแกงอันน่ะ
แกง ถ้ามีผักหวานแกงใส่ผักหวานนี่ครับ
ใส่ผักบัวผักหยังอันนั้นเนาะ
เอ้า เมื่อกี้นี่คือเบิดใช้ว่าซื้อกองนี่เลยว่าชื่อเจ้าว่าสิแถม
อะไรอ่ะ มาอีกบ่น่ะ อะไรคืนแล้วเฉยของเรานี่
ฮะ
คืนแล้วสิ
คืนบ่
เอามาอีกเลย
ถุง 10,000
กระเจียวเอ้ย
เป็นสูตรการขายของเพื่อนนี่น่ะ
โดย โอ
บ่ว่ากันจากไหนเฮาก็สิเอาอยู่แล้วเนาะ
้
เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนซั่น
อ่ะจะนอนลูกจัดให้
ไป
พี่น้องเอ้ยไปได้บาทนี่ชื่อแรกๆกับเมื่อได้
สามคนเนาะกินนี่ใช้ของไผของไผเลย
เอาบุญ
ฮะ
ขึ้นมา
ไปได้
เอาสิไปได้ได้
ว่า
ใจเอาไหมเอ้ยเอาไหมเงินนะ
อ่ะ
ใจหลายๆเด้
300,000 โดย
อ
มา
อย่าลืมแบ่งกันเด้อชื่อเจ้าเด้อเงินน่ะเด้อ
โดยบ่เป็นหยังบ่แบ่งก็ได้เนาะ <laughs> ไม่ได้ไปเอง
อันนั้นกับปานเสกอันนั้นกับปานเสกมาเมื่อกี้นี่เบิดชำนั่นชำนี่เขาบ่ทันได้ไปซะดมาใหม่เลย
ไปเองว่าทุกคนบ่นี่บ่ได้อันฮับมาหรอวะ
โอ้ย
ไปแย่นี่แหละไปหานี่แหละ
อ๋อไปสองคนบ่เจ้าน่ะ
แม่
อ๋อพ่อของเราจังหลายเนาะ บัดนี้ของเจ้าเดือแต่แม่เป้งกันบ่หรือว่าบ่ได้
หาง
ของแม่นี่แหละแม่เป้งมัน
แม่เป้งนะแม่แล้ว
บ่ได้ขายซ้ำ ลูกแม่คันลูกชื่อก็ชิรุดให้สามถาด 50
บ่เอาแต่อันนี้เพื่อไอ้มันเฮ็ดกินตอนแรก พอดีอีเพื่อนเพิ่นเฮ็ดบุญมื้ออื่นหั่นนะ ก็เลย
เอาเมื่อแกงเอาเมื่อแกงกันว่าบ่แรง
โดย
สิไปหาซื้อน้ำซื้อในก่อนบัดที่นี่
ขอบใจเด้อ
โดย
โดย
จังไดก็ขายให้เบิดไวๆเด้อ โดยปะไปแล้วซั่น
อยู่ในกระยังเจ้าน่ะยังเหลืออีกกระยังหนึ่งผู้ขนาด
<laughs>
เจ้า
ธรรมดาก็ขายเบิดจังอันเอาออกมาเนาะเพราะมันบ่มีจานใส่เด้สิถ้าว่าเฮาจะมาเลี้ยงไว้เลยมันก็สิ ขี้ฝุ่นขี้หยังเกาะ ปะ
ไปพี่น้องไป
จังไดก็ขายเบิดไว้เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
โดยโชคดีโชคดี
<laughs> เอาว่าปลาบู
ฮะ
คำ
<laughs> ตกใจพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พวกปูปลาหน้าน้ำนี่คันมันบ่ตายบ่ได้กินเนาะ
เดี๋ยวว่า สิว่าจะเอาเอ้าตัวตายก็ดีเด้นี่
ฮะ
นี่เด้
ตายก็จะว่าย้อนข่อยไปจะข่อยหัวเมื่อกี้เดี๋ยวตกใจ
ปิดหลังใส่เลย
ฮะ <laughs> เอาว่ากินกา
ขี่กระป๋อมไม่ไข่
กินกาได้นี่นะกินกาทอง <laughs> เอาหรือเปล่า
มาเอา บ่ลุง เดี๋ยวเราที่จริงจะเอาไปปล่อยอยู่แต่ว่าเฮาบัดยันบางมือเนี่ยมันจะเฮาอันนี้นะ
บ่เป็นหยังปะ
ไปพี่น้องไปเด้อไปเด้อแม่ค้าเด้อ
ปะซะ
ข่อยเว้าแล้วว่าได้กระยังจ้าน่ะมันมีอยู่ประมาณอยู่2คู่ข่อยยังเว้าอยู่
ปะ ไปพี่น้องเอ้ยจังไดก็เดินทาง ไปก่อนบัดนี้ก็คือ ซื้อไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยก็คือบ่าวบุญสิ เตรียมแนวอยู่แนวกินเนาะไว้ตอนแลง หรือว่าไว้ ภาษาบ้านๆเราก็คือไว้ซุมเขยเนาะตอนแลง
โดยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นสิ
งั้น
เพิ่นเอิ้น
เฮ็ดบุญทำบุญหา
โดยเพราะว่ามื้อมาแลงเนี่ยเพิ่นสิซุมเขยในเรื่องการ ปลุกตูบหรือว่าแต่งเขยเฮ็ด ยอพระคงพระเข้าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอยากให้กิน
แม่นเฮ็ดอยากให้กินมื้อนี้เริ่มห่อข้าวต้มเนาะ วันนี้บ่าวบุญก็เลยหา
โดย
ซื้อ แนวเมื่อ เฮ็ดกินแลงให้เพิ่นย่อเคย
แรงเคยฝากท้องเพื่อนมาบุญนะแรง
เพิ่น โดยก็ยังสิซื้ออีกอยู่ได้
โดย
ยังเพิ่นยังสิเข้าตลาดอยู่อันนี้ก็ซื้อเมื่อสมทบไปซื้อไข่มดแดงเนาะ
เพราะว่า เขาต้องซื้ออันมา อันนี้ไปซอยงานพอเจ้าพวกขนมข้าวต้มขนมไม่ได้พี่น้องแต่น้ำนี่ยังไม่ได้ซื้อดอกเพราะว่า แม่น้องนี่ว่าเอาพวกข้าวต้มขนมพวกกระป๋องกาแฟนี่นะบุญ
โดยอิหยังก็ได้เนาะ
โดย
บ่ได้ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่า โดย
ก็ถือว่า
ซอยกันพี่น้องให้คนเล็กๆน้อยๆให้มันแล่มันทั่ว
โดย ก็ อีก มื้ออื่น กับมื้อฮื้อเนาะ วิทย์ในระหว่างสองมื้อนี่ก็โอ้โล่งอกแหละเอาบุญก็ได้ตอนนี้ยังหนักอกหนักใจอยู่เนาะ เพราะว่าการไปการมาสิไปไสก็ยัง เป็นห่วงทางนี้อยู่พี่น้องเนาะ ก็ต้องไปหาซื้อของเต็มที่เลยมื้ออื่นนี่คือแบบ เบิดมื้อเลย
โดย
สำหรับมื้ออื่นนี่ออกมาซื้อของนี่เพราะว่าต้องสั่งเนื้อสั่งหยังไว้อีกนะในโรงฆ่าสัตว์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ แดดอบอ้าวขนาดมื้อนี้ก็ได้ บ่ว่าแต่มื้อใดเนาะเพราะว่าหน้ามันพี่น้องเอ้ยก็คือกันกับหน้า ลมหน้า หนาวหน้าฝนเนาะ ก็เป็นตามฤดูกาล สิเป็นแบบ ถ้าลมก็ลมถ้าร้อนก็ร้อนถ้าหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย คันยามนี่คันมันหนาวได้แปลก
เป็น
ยามนี่มันต้องร้อน
มันเป็นตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สิติร้อนติหนาวก็บ่ได้ <laughs> ตาม ฤดูมัน โอเคพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็เดินทางต่อก่อนก็ไว้พ้อไว้เจอกัน คลิปหน้าอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับอันคลิปนี้ก็ ถือโอกาสนี้อุดหนุนแม่ค้าเพิ่นเลยเนาะเพราะว่า บ่าวบุญก็สิตั้งใจสิซื้อ เมื่อ เฮ็ด ในอยู่ในกินอยู่แล้วก็เลยอาจสิหาซื้อตามแม่ค้าชาวขายอยู่ระหว่างข้างทางพี่น้องเอ้ยอุดหนุนช่วยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นออกมาขายตลอดพี่น้องเนาะขายเป็นอาชีพเลยล่ะ
โดย
อาชีพ ตามฤดูกาลคือกันไอ้ที่ว่าออกมาขายนี่ก็คือ หน้า หน้าเฮ็ดก็ต้องเป็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยหน้านี่ก็ต้องเป็นไข่มดแดงดอกกระจงดอกกระเจียวไปซั่นละ ตามฤดูกาลคือกันอันการเพิ่นขายของนี่ก็ได้ เนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเด้อบ่ได้
โดย
มีอันเก่าเด้อ หน้าเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกนี่ก็สิเป็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มอยู่นะมาเบิ่งกันหน้าเฮ็ดบาดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว บ่าวบุญมีโอกาสขึ้นมาทางนี้ก็ ถ้ามี แนวเพิ่นขายแนวอื่นก็สิอุดหนุนเพิ่น พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็สิบ่ได้อุดหนุนหลาย ถึงปานนี้เนาะอันนี้ว่าบุญตั้งใจซื้อมาเฮ็ดแนวอยู่ในกินเนาะ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวบุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากว่าทางบ่าวบุญลุงเทิงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง ขออภัยเนาะโดย
โดย
สำหรับวันนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
โดยเจ้าสบายด
สบายดี ีเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ย